จะขึ้นไปบนยอดเขาแล้ว
ปูหน้ากากออกก่อน
เสียวเหมือนกันนะ
ชีส บ๊ายบายหน่อย เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ป้าบ้าง กดแล้วกดแล้วแค่ นั่งเฉยๆแพนเฉยๆดูวิว
นี่ นี่
ตอนนี้เราอยู่ใน Grand dora นะครับผมเป็นกระเช้าชีส วิวสวยไหมลูก วิวสัน
ไม่เย็นเท่าไหร่
จ้ะก็
ไม่เย็นเท่าเมื่อวาน
เดี๋ยวเออ
ใส่ขนาดนี้
เดี๋ยวออกไปข้างนอก
เจ๊บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ตรงมือเขาน่าจะหนาวมากเลยนะ
ชีวิตเป็นไงบ้างครับตอนนี้สัมภาษณ์หน่อยอากาศเป็นไงบ้าง ร้อนอบอ้าวไหม
ไม่น่านะ
เย็นนะ
หนาวมากกว่า ควัน
ชีสแต่ ชีสให้ป้าทำเจ็บให้
เจ๊บ๊ายบายหน่อย